สวัสดีครับ อยู่กับช่องวิถีเกษตรคนเอามันครับ พามาดูรถอีแต๋น อู่ทรัพย์ประเสริฐครับ นิคมพิมายครับ คันนี้เท่า6ล้อเลยครับ กว้าง2 เมตร 10ครับ ยาว4 เมตร 20ครับ เครื่องนิสสันฝาแดงครับ ดูเครื่องครับ กับความกว้างด้านหน้ายังเหลืออีกเยอะครับ ใหญ่มากครับ เท่า6ล้อเลยครับ เท่า6ล้อผมเลยครับ6ล้อ NPR 115 ที่ผมขับเนี่ย เท่าเลยครับอีแต๋นคันนี้ แต่ช่วงล่างเขาจัดเต็มมากกว่าผมอีกครับดู หน้า F หลัง F ครับโอ้โหดูเฟืองท้ายครับ ลูกเบลเลอร์เลยครับ เบรกจิฟฟี่ บวกเกียร์กลางครับเกียร์กลางลูกใหญ่ โอ้ดูเกียร์กลางครับ โอ้โห จะไม่แรงได้ไงครับ เบรกจิฟฟี่ครับ นี่ครับ ดูเฟืองท้ายเฟืองท้าย โอ้โห ใหญ่จริงครับ F หน้าหลัง เป็นเหล็กรางน้ำครับ ยาง825ครับ825หน้าหลังครับ มันเต็มกล่องนี่ประมาณ10 ตันครับ อยู่โซนนี้ต่อรถมีแต่ใหญ่ๆครับ อู่ทรัพย์ประเสริฐครับ ไล่ทรัพย์สมเกียรติครับอยู่ของ เสี่ยแบงค์อยู่หนองหัวช้างครับ ใช้วิ่งมันครับ คันนี้แต่ใหญ่ๆทั้งนั้นครับ